สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงเรียนของอาจารย์ศิวการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองคาบที่สองของสัปดาห์แรกในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอชื่นชมเด็กๆก่อนเลย เพราะในวันจันทร์ที่ผ่านมาเราได้เรียนถึงสระโอ และเขียนตามคำบอกในวันอังคาร เด็กๆหลายคนสามารถเขียนตามคำบอกได้คะแนนเต็ม สิบ คะแนน และคลิปวิดีโอที่เด็กๆอัดเข้ามาในการอ่านให้คุณครูฟัง คุณครูต้องขอบอกเลยนะคะว่าเด็กๆสุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ เด็กๆสามารถอ่านคำได้ถูกต้องและชัดเจนค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีสระตัวใหม่มาแนะนำให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในสระตัวใหม่ของวันนี้ ครูแคทมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ เกมคำใดตรงกับฉัน กติกาในการเล่นเกมนะคะ คุณครูจะมีภาพให้นักเรียนสังเกต แล้วลองทายดูสิว่า ภาพนั้นตรงกับคำใดที่คุณครูกำหนดให้ โดยคุณครูจะจับเวลาข้อละ ห้า วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ภาพที่คุณครูกำหนดให้ตรงกับคำใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ ฝา ตรงกับข้อ คอควาย ฝา ฝอ อา ฝา ข้อที่สอง ภาพที่คุณครูกำหนดให้ตรงกับคำใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ รู ตรงกับข้อ ขอไข่ รู รอ อู รู ข้อที่สาม ภาพที่คุณครูกำหนดให้ตรงกับคำใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ สี ตรงกับข้อ คอควาย สี สอ อี สี ข้อที่สี่ ภาพที่คุณครูกำหนดให้ตรงกับคำใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ แกะ ตรงกับข้อ กอไก่ แกะ กอ แอะ แกะ ข้อที่ห้า ภาพที่ครูกำหนดให้ตรงกับคำใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปภาพ ถือ ตรงกับข้อกอไก่ ถือ ถอ อือ ถือ เก่งมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมของครูแคทในวันนี้สนุกกันไหมคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะครูแคทก็จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับสระตัวใหม่ค่ะสระตัวใหม่ที่ครูจะนำมาให้เด็กๆได้รู้จักในวันนี้นะคะนั่นก็คือสระโอค่ะสระโอเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆ สระโอมีรูปร่างแบบนี้ค่ะสระโอออกเสียงว่าโอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ สระโอ ออกเสียงว่า โอ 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 สระโอจะอยู่ด้านหน้าของตัวอักษรเสมอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนำตัวอักษรลงไปเติมด้านหลังของสระโอนะคะ คุณครูนำตัวอักษรพอพานลงมาต่อด้านหลังของสระโอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า โพ พอ โอ โพ เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ สุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ เอ๊ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตัวอักษรตัวนี้ตัวอักษรพอพานไส้ตรงกลางจะต้องเต็มบรรทัดนะคะ จะต้องตรงกันหมดนะคะ เด็กๆคนไหนที่ชอบเขียนผิด เอาตัวอักษรพอพานแหลมๆตรงนี้มาวางไว้ครึ่งเดียวแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆไม่เขียนแล้วนะคะ เมื่อคุณครูนำตัวอักษรมอม้าลงมาต่อด้านหลังของสระโอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า โม มอ โอ โม เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อคุณครูนำตัวอักษรลอลิงลงมาต่อด้านหลังของสระโอ คำนี้ก็จะออกเสียงว่า โล ลอ โอ โล เด็กๆลองออกเสียงดูสิคะ เก่งมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปอ่านคำของอาจารย์ศิวการกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านคำกันเลยค่ะเด็กๆ